เอาแล้วผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำ3มือถือนะผมนะที่น่าซื้อและน่าใช้ในราคาไม่เกิน 5,000 บาทนั่นเองนะผมส่วนจะมีรุ่นอะไรกันบ้างก็ไปชมกันเลยครับผม
ผู้ชมอีก 97.7% ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
เอาล่มก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมก็ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับการจัดอันดับมือถือนั่นเองนะครับโอเคเรามาเริ่มกันรุ่นแรกกันเลยดีกว่านะผมนะรุ่นแรกนะเป็น vivo Y18 นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับหน้าจอนะครับอยู่ที่ 6.56 นิ้วนะครับความละเอียดนะครับอยู่ที่ 720p คูณ 1612 พิกเซลนั่นเองนะครับอัตราส่วนอยู่ที่ 20:9 นั่นเองนะครับชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD refresh rate 90 Hz ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 840 nits นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับระบบปฏิบัติการเป็น Android 14 ครอบด้วย Funtouch OS 14 นะครับ CPU นะครับก็เป็น MediaTek Helio G85 นะครับสถาปัตยกรรมอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนะครับการ์ดจอนะเป็น Mali G52 MC2 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ micro SD card ได้นั่นเองนะครับส่วนเรื่อง storage นะครับมี 128 GB 256 GB นั่นเองนะครับแล้วก็ RAM 8 GB นะครับชนิด ROM นะเป็น eMMC 5.1 กล้องหลังนะตัวนี้เมนหลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.8 นะครับระบบโฟกัสเป็น PDAF นั่นเองนะครับแล้วก็มีเลนส์เสริมนะครับ 0.08 พิกเซลนั่นเองนะครับ f-stop อยู่ที่ 3.0 นั่นเองนะครับเป็นเลนส์เสริมนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีแฟลช LED ตามปกติเลยนะครับตัวนี้บันทึกวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับกล้องหน้า 8 ล้าน f 2.0 นะครับแล้วก็ตัวนี้ยังมีรูแจ็ค 3.5 มิลด้วยนะครับแล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน 5.0 มี NFC ด้วยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ USB เป็น Type C เวอร์ชัน 2.0 นั่นเองนะครับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว้อยู่แค่ 15 วัตต์เท่านั้นเองนะผมนะแล้วก็ตัวนี้สามารถทนน้ำทนฝุ่น IP54 นั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคานะผมนะตัว RAM 4 Storage 118 GB นะอยู่ที่ 4,349 บาทนั่นเองนะครับมาอันดับที่ 2 กันเลยดีกว่านะผมนะเป็น Redmi 13C นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะครับหน้าจอนะครับอยู่ที่ 6.74 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ 720p คูณ 1,600 พิกเซลนั่นเองนะครับอัตราส่วนนะครับ20:9 นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกระจกแบบ Corning Gorilla Glass ด้วยนะครับแล้วก็ชนิดหน้าจอนะเป็น IPS LCD refresh rate อยู่ที่ 90 Hz นะครับแล้วก็ความสว่างนะครับ450 nit นะครับแล้วก็สามารถสูงสุดอยู่ที่ 600 nit นั่นเองนะครับระบบปฏิบัติการนะเป็น Android 13 ครอบด้วย MIUI เวอร์ชัน14 นั่นเองนะครับแล้วก็ CPU นะเป็น MediaTek MT6769Z นั่นเองนะครับหรือว่า Helio G85 นั่นเองนะครับสถาปัตยกรรมอยู่ที่ 12 นาโนเมตร แล้วก็การ์ดจอนะเป็น Mali G52 MC2 นั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ micro SD card ได้นะครับแล้วก็ความจุนะมี 128 GB 256 GB นั่นเองนะครับชนิด ROM เป็น eMMC 5.1 RAM นะครับมี RAM 4 GB 6 GB แล้วก็8 GB กันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับกล้องหลังนะครับ main หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 1.8 นะครับระยะ focal length อยู่ที่ 28 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับระบบโฟกัสเป็น PDAF นั่นเองนะครับแล้วก็กล้อง macro นะครับ2ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.4 นะครับแล้วก็กล้องเสริมนะครับ 6.08 พิกเซลนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะมีแฟลชตามปกติเลยนะครับแล้วก็บันทึกวิดีโอได้สูงสุดที่ 1080p 30 frame rate นั่นเองนะครับแล้วก็กล้องหน้านะ8ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.0 นะครับมีระบบ HDR ด้วยนะผมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับแล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 1080p 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะมีรูแจ็ค 3.5 มิลด้วยนะครับแล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน5.3 มี NFC ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็พอร์ตชาร์จนะเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 นั่นเองนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 192 กรัมนั่นเองนะรุ่นนี้เนาะส่วนในเรื่องราคานะครับตัว RAM 8 Storage 256 GB อยู่ที่ 4,799 บาทนั่นเองนะผมนะอ่ะส่วนรุ่นสุดท้ายนะเป็น Poco M6 4G นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะครับหน้าจอนะครับอยู่ที่ 6.79 นิ้วนะครับความละเอียดนะครับอยู่ที่ 1080p คูณ 2460 พิกเซลนั่นเองนะครับ PPI อยู่ที่ 369 PPI นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนาะแล้วก็ชนิดหน้าจอเป็น IPS LCD refresh rate 90 Hz นะครับความสว่างอยู่ที่ 550 nit นั่นเองนะครับส่วนระบบปฏิบัติการนะเป็น Android 14 ครอบด้วย Hyper OS นั่นเองนะครับแล้วก็ชิปเซ็ตนะครับตัวนี้เป็น MediaTek Helio G91 Ultra นั่นเองนะครับสถาปัตยกรรมอยู่ที่ 12 นาโนเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดจอนะเป็น Mali G52 MC2 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ micro SD card ได้ด้วยนะผมแล้วก็ storage นะครับ128 GB 256 GB นั่นเองนะครับเป็น eMMC 5.1 นะครับแล้วก็แรมมีแรม6แรม8นะฮะส่วนในเรื่องกล้องหลังนะตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะครับ108 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 1.8 กันเลยทีเดียวนะผมนะขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1ทับ1.67 นิ้วนั่นเองนะครับระบบโฟกัสนะเป็น PDAF นั่นเองนะครับแล้วก็เลนส์ macro 2 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.4 นั่นเองนะครับแล้วก็มีแฟลช LED HDR อะไรตามปกติเลยนะผมนะแล้วก็งานวิดีโอนะครับตัวนี้ 1080p 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับแล้วก็กล้องหน้านะความละเอียด 13 ล้านพิกเซลรูรับแสง f 2.5 นะครับงานวิดีโอก็ได้แค่ 1080p 30 frame rate เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายเหมือนกันนะโอเคแล้วก็รูแจ็ค 3.5 มิลนะมีด้วยนะผมรุ่นนี้นะครับแล้วก็บลูทูธเวอร์ชัน4นะครับมี NFC ด้วยนะผมแล้วก็พอร์ตเป็น USB Type C แล้วนะผมนะก็ตัวนี้นะแบตเตอรี่อยู่ที่ 5,030 มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวนะโอ้โหถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะผมนะแล้วก็ชาร์จไวอยู่ที่ 33 วัตต์นั่นเองนะผมนะแล้วก็รุ่นนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 205 กรัมนั่นเองนะครับส่วนในเรื่องราคานะตัว RAM 8 Storage 256 GB อยู่ที่ 4,499 บาทนั่นเองนะผมนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะสำหรับการจัดอันดับ 3 มือถือนะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันนะผมโอเคบ๊ายบาย